ในปีคริสต์ศักราชที่ 1904 ซารีนาอเล็กซานดรา มีพระประสูติการพระโอรสสมพระทัย การประสูติของซาริวิตอเล็กเซ รัชทายาทราชวงศ์ช่วยลดความตึงเครียดของราชสำนักได้เพียงชั่วคราว เมื่อซาริวิตอเล็กเซประชวรด้วยโรคฮีโมฟิเลีย หรือโรคเลือดไหลไม่หยุด ซึ่งเป็นโรคทางพันธุกรรมที่สืบทอดจากครอบครัวฝั่งพระมารดา ซาร์นิโคลัสและซารีนากังวลเกี่ยวกับพระพลานามัยของพระโอรส เนื่องจากโรคฮีโมฟิเลียถือเป็นเรื่องร้ายแรงในยุคนั้น ราชวงศ์ตัดสินใจเก็บเรื่องดังกล่าวเป็นความลับ ด้วยเหตุผลทางการเมือง และเลือกที่จะเก็บความเศร้าไว้เป็นเรื่องภายในครอบครัว บางครั้งอเล็กเซก็มีอาการเลือดออกในข้อเข่าหรือข้อเท้า ทำให้ไม่สามารถเดินได้ ซาร์นิโคลัสต้องมีรับสั่งให้กะลาสีร่างกายกำยำ คอยอุ้มเจ้าชายรัชทายาทแทบจะตลอดเวลา เมื่อต้องปรากฏพระองค์ต่อหน้าสาธารณะ การประชวรของรัชทายาททำให้ซารีนาอเล็กซานดราได้รู้จักกับกิกอรีรัสปูติน นักบวชนอกรีตจากไซบีเรีย รัสปูตินถูกเรียกเข้าเฝ้า เพื่อถวายการรักษาเจ้าชายอเล็กเซรัชทายาท การรักษาของรัสปูตินได้ผล รัชทายาทพระอาการดีขึ้น ทำให้ซารีนาศรัทธารัสปูติน จนได้รับความโปรดปรานเป็นพิเศษ และรัสปูตินยังสนิทสนมกับโอรสธิดาทั้งห้ากลายเป็นผู้ที่มีอิทธิพลต่อราชสำนัก มีอำนาจเหนือสมาชิกในราชวงศ์ การปรากฏตัวเดินทางเข้าออกวังอย่างไม่มีเหตุผล ของชายปริศนาอย่างรัสปูติน ทำให้เกิดข่าวลือว่านักบวชประหลาดผู้นี้ เป็นชู้รักของซารีนา แม้จะมีผู้ถวายฎีการ้องเรียนถึงพฤติกรรมที่ไม่เหมาะสมของรัสปูติน เรียกร้องให้ปลดรัสปูตินออกจากราชสำนัก แต่ซาร์นิโคลัสก็ทรงเพิกเฉย สิ่งที่พระองค์ให้ความสำคัญ มีเพียงซารีนาและโอรสธิดาของพระองค์เท่านั้น วันที่ 27 เมษายน คริสต์ศักราชที่ 1906 ซาร์นิโคลัสและซารีนาอเล็กซานดรา รวมถึงสมาชิกราชวงศ์ เสด็จเป็นประธานในพิธีเปิดสภาดูมาเป็นครั้งแรก แกรนด์ดัชเชสโอกาอเล็กซานดรอฟนา น้องสาวคนเล็กของซาร์นิโคลัสที่สอง บันทึกถึงเหตุการณ์ในวันนั้น ว่าฉันยังจำสายตาของอลิกกี้ได้ มันคือแววตาที่เต็มไปด้วยความทุกข์ อลิกกี้ในที่นี้หมายถึงซารีนาอเล็กซานดรา ในตอนนั้นซาร์นิโคลัสและสมาชิกสำคัญของราชวงศ์เสด็จไปเกือบครบ เพราะถือเป็นงานใหญ่ ซารีนาอเล็กซานดราสวมมงกุฎพร้อมเครื่องประดับแบบเต็มยศ ก่อนจะทรงเริ่มเก็บตัว ไม่เข้าร่วมงานสังสรรค์ และไม่ปรากฏพระองค์ในงานสาธารณะถ้าไม่จำเป็น พระอุปนิสัยยิ้มยาก ไม่เข้าหาคน และไม่ชอบเป็นจุดสนใจ ยิ่งทำให้พระองค์ไม่เป็นที่ชื่นชอบในหมู่ประชาชนชาวรัสเซีย ที่มักเปรียบเทียบซารีนาอเล็กซานดรากับซารีนามาเรีย พระมารดาของซาร์นิโคลัสที่สองที่ทรงเป็นกันเองและยิ้มแย้มมากกว่า ซาร์นิโคลัสที่สองทรงเปิดและปิดประชุมดูมาถึง4ครั้ง และสภาดูมาถูกยุบไปหลังการปฏิวัติรัสเซียในปีคริสต์ศักราชที่ 1917 ความเกลียดชังที่ประชาชนมีต่อซารีนายิ่งเพิ่มมากขึ้น เมื่อรัสเซียเข้าร่วมสงครามโลกครั้งที่หนึ่ง ชาวรัสเซียเกลียดชังเยอรมันที่เป็นศัตรู จึงพานเกลียดสายเลือดของซารีนาซึ่งล้วนแต่เป็นชาวเยอรมัน เนื่องจากบิดาของอเล็กซานดราเป็นเจ้านายเยอรมัน และพี่ชายของพระองค์ก็ยังช่วยรบให้ฝั่งไกเซอร์วิลเฮม ทำให้เกิดข่าวลือว่าซารีนาเป็นสายลับของไกเซอร์วิลเฮมที่สอง และความพ่ายแพ้ที่แนวหน้าของรัสเซีย เป็นเพราะซารีนาคอยแอบลอบส่งข่าวให้ ภายหลังเมื่อพระเจ้าซาร์ประกาศสละราชสมบัติ รัฐบาลเฉพาะกาลได้ทำการสอบถามซารีนาเกี่ยวกับข่าวลือที่ว่าพระองค์สมคบคิดกับเยอรมัน อเล็กซานดราปฏิเสธทุกข้อกล่าวหา ทรงกล่าวว่าทุกการตัดสินใจได้แจ้งให้พระเจ้าซาร์ทราบก่อนทั้งหมด ในกลางเดือนสิงหาคม ปีคริสต์ศักราชที่ 1915 ระหว่างสงครามโลกครั้งที่หนึ่ง ซาร์นิโคลัสเสด็จไปยังแนวหน้าเพื่อบัญชาการรบ อเล็กซานดราสนับสนุนให้พระองค์รวมอำนาจเข้าสู่ศูนย์กลาง ส่งมอบให้ซารีนาอเล็กซานดราทำหน้าที่บริหารราชการแผ่นดิน ในฐานะผู้สำเร็จราชการ อิทธิพลของรัสปูตินในราชสำนักถึงจุดสูงสุด การทำหน้าที่ผู้แทนพระองค์ของซารีนาสร้างความไม่พอใจให้กับหลายฝ่าย พระองค์บริหารราชการแผ่นดิน ภายใต้การครอบงำของรัสปูติน ทรงปลดรัฐมนตรีและแต่งตั้งบุคคลไม่มีความสามารถ เข้ามาปฏิบัติหน้าที่ในตำแหน่งสำคัญตามคำแนะนำของรัสปูติน ยิ่งเป็นการซ้ำเติมแนวคิดที่ว่าซารีนาพยายามบ่อนทำลายรัสเซียจากภายใน สงครามทำให้เกิดภาวะเงินเฟ้อ ประชาชนขาดแคลนอาหาร ผู้ที่ออกมาประท้วงถูกปราบปรามอย่างรุนแรง ยิ่งกลายเป็นการสุมไฟให้เกิดการปฏิวัติ การปกครองของซารีนาไร้เสถียรภาพ กระทั่งเหล่าเชื้อพระวงศ์ทนต่อพฤติกรรมของรัสปูตินไม่ไหว รัสปูตินถูกลอบสังหารในวันที่ 30 ธันวาคม คริสต์ศักราชที่ 1916 ผลจากความพ่ายแพ้สงครามและอิทธิพลของรัสปูตินทำให้เกิดเสียงเรียกร้องจากสภาดูมาให้มีการปฏิรูปการเมืองการปกครอง ขณะเดียวกันกลุ่มการเมืองฝ่ายซ้ายก็เคลื่อนไหวโจมตีรัฐบาลอย่างหนัก ปลุกระดมประชาชนให้ลุกขึ้นต่อต้านรัฐบาล โดยชี้ให้เห็นว่าการปฏิวัติเป็นทางเดียวที่จะทำให้รัสเซียรอดพ้นจากปัญหาต่างๆ รัสเซียประสบภาวะวิกฤตทางเศรษฐกิจและการเมืองอย่างหนัก ประกอบกับสภาพอากาศที่เลวร้าย ประชาชนต้องอยู่อย่างยากลำบาก ขณะที่สงครามโลกครั้งที่หนึ่งก็ยังคงดำเนินอยู่ ทำให้ประชาชนพากันออกมาต่อต้านรัฐบาล โดยเดินขบวนชุมนุมประท้วงและก่อจลาจล เพราะไม่สามารถอดทนกับสภาวะตกงานและอดอยากต่อไปได้อีก การชุมนุมเดินขบวนลุกลามไปตามเมืองต่างๆ ฝ่ายปฏิวัติจึงปลุกระดมทางการเมือง และนำไปสู่การปฏิวัติในเดือนกุมภาพันธ์ คริสต์ศักราชที่ 1917 การชุมนุมบานปลายต่อเนื่องจนถึงวันที่ 1 มีนาคม คณะกรรมาธิการชั่วคราวแห่งสภาดูมา และสภาโซเวียตเปโตรกราด ประกาศการสิ้นสุดอำนาจของรัฐบาลซาร์นิโคลัส และปกครองในระบอบสาธารณรัฐ การปฏิวัติสิ้นสุดลงด้วยชัยชนะของประชาชน สมาชิกสภาดูมาถวายคำแนะนำต่อซาร์นิโคลัสที่ 2 ว่าการสละราชบัลลังก์เป็นวิธีเดียวที่จะช่วยกอบกู้ประเทศได้ วันที่ 2 มีนาคม ซาร์นิโคลัสทรงตัดสินพระทัยสละราชบัลลังก์ให้แก่ Tsesarevich Alexei พระโอรส แต่ในตอนเย็นวันเดียวกันนั้นเอง ก็ทรงเปลี่ยนพระทัยแก้ไขคำสั่ง โดยประกาศมอบบัลลังก์ให้พระอนุชา แกรนดยุคไมเคิลอเล็กซานโดรวิช แต่แกรนดยุคไมเคิลทรงปฏิเสธ การปฏิเสธที่จะสืบราชสมบัติของแกรนดยุคไมเคิลทำให้การปกครองโดยราชวงศ์โรมานอฟสิ้นสุดลง ซาร์นิโคลัสที่ 2 กลายเป็นเพียงนายนิโคลัสโรมานอฟ พระองค์และราชวงศ์ถูกจับกักบริเวณที่พระราชวังอเล็กซานเดอร์ วันที่ 3 เมษายน วลาดิเมียร์ เลนิน และแกนนำของพรรคบอลเชวิกอีก 18 คน ซึ่งเป็นกลุ่มแนวคิดสังคมนิยมซ้ายจัด ที่มีจุดมุ่งหมายจะล้มล้างการปกครองระบอบซาร์ในรัสเซีย และสถาปนาระบอบสังคมนิยมคอมมิวนิสต์ขึ้นแทน ทั้งหมดเดินทางกลับถึงรัสเซียโดยความช่วยเหลือของเยอรมัน จากนั้นรัสเซียก็ตกอยู่ในภาวะความผันผวนทางอำนาจ ระหว่างรัฐบาลเฉพาะกาลที่ได้รับการตั้งขึ้นโดยคณะกรรมาธิการชั่วคราวแห่งสภาดูมา กับพรรคบอลเชวิก นำไปสู่การปฏิวัติครั้งที่ 2 ในเดือนตุลาคม เป็นการปฏิวัติของพรรคบอลเชวิก เพื่อสืบทอดเจตนารมณ์แห่งการปฏิวัติตามทฤษฎีมาร์กซ์ และนำรัสเซียเข้าสู่ระบอบสังคมนิยมได้สำเร็จในที่สุด รัฐบาลบอลเชวิกได้นำรัสเซียออกจากสงครามโดยการลงนามสงบศึกกับเยอรมนี หลังการปฏิวัติในปีคริสต์ศักราชที่ 1917 ครอบครัวของซาร์นิโคลัสถูกควบคุมตัวและย้ายที่คุมขังไปตามสถานที่ต่างๆ เพราะเกรงว่ากลุ่มผู้มีอำนาจเก่าที่สนับสนุนพระองค์จะตามมาช่วยเหลือ สถานที่คุมขังสุดท้ายของครอบครัวซาร์นิโคลัส มีชื่อว่าบ้านอิปเตียบ วันที่ 27 เมษายน คริสต์ศักราชที่ 1918 คณะปฏิวัติมีคำสั่งให้เตรียมเคลียร์บ้านอิปเตียบเพื่อรอต้อนรับการเสด็จมาประทับของครอบครัวซาร์นิโคลัสหรือที่เรียกกันในตอนนั้นว่าพลเมืองโรมานอฟ วันที่ 29 มิถุนายนที่ประชุมโซเวียตแห่งภูมิภาคอูรานหรือคณะกรรมการบริหารพรรคบอลเซวิกเขตอูรานมีมติว่าควรดำเนินการประหารสมาชิกราชวงศ์โรมานอฟ และในวันที่ 3 กรกฎาคมมีคำสั่งจากมอสโกยืนยันให้ประหารชีวิตซาร์นิโคลัสและพระบรมวงศานุวงศ์ระหว่างนั้นพวกบอลเซวิกต้องเผชิญกับการโจมตีของฝ่ายนิยมซาร์หรือพวกเมนเซวิกวันที่ 16 กรกฎาคมคณะกรรมการบริหารพรรคได้รับแจ้งว่ากองทัพบอลเซวิกต้องล่าถอยในทุกแนวรบมีข่าวว่ากลุ่มผู้สนับสนุนซาร์นิโคลัสจะบุกมาถึงพื้นที่ในไม่ช้า จำเป็นต้องกำจัดสมาชิกราชวงศ์โรมานอฟอย่างเร่งด่วน คืนวันที่ 16 ถึงช่วงเช้าของวันที่ 17 กรกฎาคมเกิดการฆาตกรรมขึ้นในบ้านอิปเตียบมีผู้เสียชีวิต 11 คนประกอบด้วยครอบครัวของซาร์นิโคลัสที่ 2หรือมิสเตอร์โรมานอฟนิโคลัสอเล็กซานโดรวิช ซาลีนาอเล็กซานดราพระธิดาทั้งสี่และพระโอรส Grand Duchess Olga Grand Duchess Tatiana Grand Duchess Maria Grand Duchess Anastasia และ Tsesarevich Alexei รวมไปถึงข้าราชบริพารผู้จงรักภักดีอีก 4 คน คือเยฟเกเนียวอตกินหมอหลวงอันนาเดมิโดวานางกำนัลของซารีนาอเล็กเซทรัปพ่อบ้านอีวานคาริโตนอฟพ่อครัวหลวงทั้งหมดถูกปรงพระชนและสังหารอย่างเหี้ยมโหด บ้านอิปเตฟถูกเก็บกวาดในชั่วข้ามคืนสิ้นสุดการปกครองโดยราชวงศ์โรมานอฟที่ยาวนานร่วม300 ปีและเป็นจุดเริ่มต้นการขึ้นสู่อำนาจอย่างเป็นทางการของพรรคคอมมิวนิสต์ ซาร์นิโคลัสที่ 2และซารีนาอเล็กซานดราเป็นจักรพรรดิและจักรพรรดินีองค์สุดท้ายของรัสเซีย